สวัสดีครับ นักเรียนและนักศึกษาทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ยุทธวิธีการฝึกการเป็นสไนเปอร์ที่ดีนะครับ เอาละตอนนี้ผมอยู่กับนักเรียนของผมชื่อว่านักเรียนน็อตนะครับ นักเรียนคนนี้เพิ่งเข้าหน่วยสไนเปอร์เป็นครั้งแรก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับวันนี้เราจะมาสอนการเป็นสไนเปอร์ที่ดีนะครับ คุณน็อตรู้ไหมครับว่าการเป็นสไนเปอร์ที่ดีนั้นเราควรทำยังไง ไหนลองตอบซิ
ก่อนอื่นเลยนะครับต้องมีปืนนะครับ ต้องยิงแม่น
อ๋อ ต้องยิงแม่นด้วย
เล็งนิ่ง
อะไรอีกครับ
ต้องซ่อนเก่ง
ต้องซ่อนเก่ง
ย้ายที่บ่อย
เป็นการตอบได้ดีทีนี้เราจะมาสอนภาคปฏิบัติกันนะครับเพราะว่าภาคทฤษฎีเนี่ยมันคงไม่จำเป็นสำหรับเราเอาละเราไปลงกันภาคสนามกันเลย นะก่อนอื่นเลยนะครับพลทหารน็อต อุ้ยการที่เราอยู่ในป่าแห่งนี้ เราต้องทำตัวกลมกลืนกับธรรมชาติยิงอย่างนั้นไม่ถูกต้องนะครับพลทหารดูผม ดูที่ครูฝึกทางขวา อย่างนั้น
ๆทำไมเลือดเหลือแค่นั้นล่ะ
ครูฝึกโดนยิง <laughs>
<laughs>
ก่อนอื่นเลยนักเรียนดูนักเรียนต้องดูครู ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องพยายามเนียนกับธรรมชาติให้ได้ก่อน อย่างนี้
เอื้อ
<laughs> นักเรียน
เนียน <laughs> เป็นลมแดด
ลมแดดโอ้ป่าดิบชื้นเราต้องฝึกความอดทนนะครับนักเรียนไปไหนแล้ว
โอเคอยู่ข้างหลัง
นักเรียน ไหน อ๋อโอเค
อื้ออีกแล้ว
นักเรียนไม่เกิดไม่ นักเรียนใช้ไม่ได้เลยนะครับเนี่ยนักเรียนร่างกายอ่อนแออย่างนี้
มันมีงูป่ะแถวนั้นน่ะงูกัดหรือเปล่า
งูป่า งูป่ามันไม่น่าจะมีนะอะไรนักเรียนต้องทำตามครูนะก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องกลมกลืนกับธรรมชาติแบบนี้ การที่เรากลมกลืนไปกับธรรมชาติจะทำให้เรารู้ว่าธรรมชาติเนี่ยอบอุ่นเช่นไรนะครับเข้าใจหรือยัง
เข้าใจครับผม
เราต้องทำตัวให้เนียนกับธรรมชาติมากขึ้นนี่โดยที่สิ่งนี้ น้องเรียนเห็นไหมสิ่งนี้ครับ
นี่มันธรรมชาติเหรอเนี่ยมันเป็นเหล็ก
ธรรมชาตินี่ไงสีเขียวเนี่ยเห็นป่ะนักเรียนเราจะไม่ยิงตรงรูตรงนั้นเราจะต้องมาเล็งข้างๆแบบนี้
อ๋อ
<laughs> กูจะวางไว้ทำไมวะ อันนี้มีรูให้งูลอดเข้าครับอันนี้เป็นกับดัก
อ๋องูรอดนะ
ใช่การที่จะเป็นสไนเปอร์ที่ดี เราต้องหาที่ซุ่มและเนียนไปกับธรรมชาตินักเรียนเห็นตรงนี้ไหมโขดหิน
อ่าครับผม
ตรงนี้เราคือหิน บอกศัตรูด้วยว่าเราคือหิน เอาพูด
<laughs> เราคือหินนะ
<laughs> พูดสิ
เราคือหิน ตอนนี้เราเป็นอะไรเราเป็นหนอนเหรอ
รู้สึกว่ากองกำลังช่วยเหลือฝั่งเรามาแล้วนักเรียนข้างหน้ามีศัตรู นักเรียนจงจำไว้
นั่นอะไรอะควานสีเขียวชาเขียวเหรอ
ไหน ทางซ้ายเหรอ ตดหนอน นักเรียนเห็นเพื่อนเราไหมที่ตายแบบเมื่อกี้เพื่อนเราตายเพราะว่าเขาไม่กลมกลืนกับธรรมชาตินั่นเอง เราจะทำการยิงนี่นักเรียนเห็นครูยิงไหม
เห็นครับผม
อุ๊ย
คุณเกิดอะไรขึ้น
<laughs> มันอยู่ข้างๆเลย
โอ้ ฟิลกัน
อ๋อนักเรียน ตอนนี้เราจะเข้าแนวกระศึกของจริงแล้ว เราต้องระวังตัวหน่อยนะเข้าใจไหมเพราะว่าการรบในสถาน
แล้วที่ผ่านมาเป็นของปลอม
ฮะ
ที่ผ่านมาเป็นของปลอมเหรอครับ
ของปลอม นั่นเป็นวิธีการใช้กระสุนปลอมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> น่เข้ามาก่อน
อะไร
น่แนวกระศึกค่อนข้างที่จะอันตราย นักเรียนมีอะไรจะถามครูไหม
ทำไมอาจารย์วิ่งหนี
ฮะ <laughs> อะไรนะ
ทำไมอาจารย์ถึงวิ่งหนีล่ะครับ
หนีเพื่ออยู่รอดเอาละมีอะไรจะถามครูอีกไหม วันนี้
แล้วปืนนี้ไว้ทำอะไรครับผม
ไม่เหมาะสำหรับการถือเล่นๆแบบนี้นะนักเรียน ไม่ดีเป็นอย่างมาก นะ
ถ้าถือเล่นแล้วจะทำไมล่ะครับ ไฟไหม้ ช่วยด้วยอาจารย์
เอาละตอนนี้ คุณรู้สึกได้ว่าข้างหน้าจะมีข้าศึก หน้าที่ของเราก็คือเห็นเพื่อนถ้าเห็นเพื่อนตายเท่ากับมีศัตรูอยู่ เข้าใจหรือเปล่านักเรียน
แล้วถ้าเกิดเพื่อนตายเพราะงูกัดล่ะ
<laughs> งูกัดจะยิงงูแม่งเลยเพื่อความเนียนเราจะวางอันนี้ก่อน เอาละทีนี้ก็มายิงข้างๆนักเรียน
โอเค
เห็นมันแล้ว
ไม่รู้ตั้งทำไม
เห็นมันแล้วกูเห็นมันแล้ว
ตายกันเพียบเลย
นักเรียนไม่คิดจะทำประโยชน์ให้กับเพื่อนบ้างเหรอ
ผมก็ทำตามอาจารย์ไงอาจารย์นอนเฉยๆผมก็นอนเฉยๆเนี่ย
จะ นักเรียนต้องไปก่อน พบสไนเปอร์ศัตรู
โอเค มันตายแล้ว
มั่นใจได้ยังไง
เพราะผมเปิดชื่อเวลาฆ่ามันจะโชว์
ในชีวิตจริงไม่มีอย่างนี้นักเรียน เราบอกให้เขารู้ไม่ได้อายเขา นักเรียนอยู่ไหนเนี่ย
มันจะไปครับผม
อยู่บนสวรรค์อยู่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
อะไรตอนนี้เราก็จะแพ้สงครามนักเรียนไม่เป็นไรแต่ชีวิตเรายังอยู่ ทางขวาศัตรูทางขวานักเรียน นี่ต้องยิงแบบนี้ดิ เรากำลังจะแพ้สงคราม แต่เราต้องรักษาชีวิตของเรา3 2 1เราแพ้แล้ว
แต่เรายังไม่ตาย
ใช่แล้ว เอานักเรียนทีนี้ เราจะมาฝึกในสมรภูมิทะเลทรายกันบ้างเข้าใจไหม
เครื่องบินพังครับผมข้างหลัง
ครูเลยลืมเลยว่าจะสอนอะไรเอาละการเป็นสไนเปอร์ในทะเลทรายเนี่ยเราต้องกลมกลืนไปกับทะเลทรายเข้าใจไหม ในการที่เรายิ่งคุ้นเคยกับทรายมากเท่าไหร่
ครับผม
ศัตรูก็จะเห็นเราน้อยลงมากเท่านั้น
เดี๋ยวนะ
น่เห็นไหมนี่คือประโยชน์ของธรรมชาติ น่ถ้าเราไม่คุ้นเคยกับดินหรือเราวิ่งไปแล้ว เราจะทำการโดนระเบิดข้างหน้าการที่เรารอดมาได้ก็เป็นเพราะหลักสูตรของที่ผมฝึกมา
อ๋อนี่คือข้อดี โอเคครับ ฟังแล้วครับผมตายอยู่ที่
The fuck
บิน
หลักสูตรของเราคือการซุ่มยิงพลเรือน นะพลเรือนเท่านั้น
พลเรือน
ทหารเราจะไม่ยิงเพราะว่าทหารมันวิ่งไวกว่าพลเรือน
นี่เราเป็นทหารหรือเราเป็นโจรเนี่ย ยิงพลเรือน อันนี้เป็นวินมอเตอร์ไซค์แล้วสินะ
ถูกต้อง เราทำการ
ไปไหนครับผม
ไปยึดจุดปฏิบัติการที่ดีด็อก ไปเลย
ดีด็อกโอเค
นี่มึงต้องบีบแตรเขารู้ด้วยเหรอวะ
นั่นอะไรครับก้อนสี่เหลี่ยม
ก็ เดี๋ยว
เหมือนรถขายเต้าหู้เลยเออ
แล้วขายเต้าหู้พัด เอาละนักเรียนทีนี้ครูพานักเรียนไปฝึกซ้อมการเข้าสนามรบที่แท้จริงในทะเลทราย นักเรียนอยากรู้วิธีการยิงสไนเปอร์หรือเปล่าว่านักเรียนควรยิงยังไง
ครับผม
เยี่ยมมาก ต้องเป็นอย่างนี้นักเรียนที่ดีควรมีความขยันใฝ่รู้เอาละการเป็นสไนเปอร์ที่ดีเราต้องขึ้นไปในที่สูง เพื่อทำการเห็นศัตรูที่อยู่แนวต่ำกว่า เพราะฉะนั้นตามครูมานักเรียน
รับทราบ
เอาละตอนนี้ ศัตรูอยู่ข้างหน้าเรา ระยะ100 เมตร เราจะทำการกั้นหายใจก่อน ถ้ายิงไม่โดนล่ะไม่ต้องถาม ก็ยิงใหม่ยังไงเล่า ยิงให้โดนนักเรียน
ผมยิงตามคุณครูครับ
นักเรียนจะบอกว่าครูแย่ใช่ไหมการที่เราเป็นสไนเปอร์ที่ดี เราไม่ใช่แค่เราจะต้องยิงศัตรูฝั่งตรงข้ามเราต้องทำการบอกให้กับศัตรูให้ฝั่งเราดูด้วยเข้าใจไหมแต่มันอยู่ไหนวะเนี่ย เราเจอแล้ว พลสไนเปอร์ นี่การจะยิงได้ต้องยิงแบบครู กูยิงโดนได้ยังไงเนี่ย
ผมเห็นรถขายเต้าหู้ระเบิดครับ
นักเรียน ทำไมตรงนี้เงียบเหงาเหลือเกิน
เงียบเหงาผมตาย
เอาเฮีย เอาล่ะตอนนี้เราจะไปแก้แค้นศัตรูที่ฆ่าเราเมื่อกี้ มันทำให้เราเสียใจเป้าหมายของเราคือภูเขาข้างหน้า ศัตรูทำการยึด
อาจารย์ไม่เหนื่อยหรอกครับ วิ่งไกลมาก
การที่เป็นทหารต้องพูดว่าอะไรอดทนขยันมีวินัย ห้ามเหนื่อยไปได้
โอเค
ข้างหน้ามีศัตรูนักเรียน
Orada bir makinalı tüfek var.
ยิงมันให้โดน เยี่ยมมาก ยิงมันให้โดนนักเรียน ยิงให้โดนสิวะ
นี่อาจารย์บอกตัวเองหรือบอกผม อุ้ยไฟ
ศัตรูไม่อยู่สักคนเลย จะทำการเข้าไปซอดแสก
ซอแสก
อะไรคือซอดแสก
ซอแสก
ภาษาอาจารย์วิบัติมาก
เป็นภาษาใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเอาละทีนี้เราจะทำการไปยึดจุด B คือภารกิจต่อไปของเรา เราจะกลับไปยึดจุดข้างบนนั้นอีกครั้งหนึ่ง
นั่นไงรถเต้าหู้
เอาละตอนนี้นักเรียนเห็นข้างล่างหรือเปล่า เราเห็น
รถเต้าหู้
เอาละ1 2 3ยิงไปที่ What the fuck ฆ่ามัน ยิงให้โดนนักเรียนเยี่ยม
นอน
สมเป็นลูกศิษย์ครูจริงๆเอาล่ะจากนั้นปัญหาเลยคือ เจ้ารถถังคันนั้น จะทำการยิงมันเข้าไป เราทำการยิงมันเข้าไปไฟมันไหม้แล้ว กระสุนกูหมด What the fuck นี่
การวินมอเตอร์ไซค์
ดู ต้องให้อาจารย์ยิงใช้ไม่ได้เลย เอาล่ะตอนนี้เราจะทำการแทรกซึมไปที่จุด C กองทัพเราจะแพ้ได้ถ้าขาดพวกเราไปเข้าใจไหมเราเป็นหน่วยแม่นปืนที่ดีที่สุดในกองทัพของเรา
เขารู้ด้วยเหรอว่ามีเรา
นี่ดีที่สุดแล้ว
ดีที่สุด แล้วที่เหลือจะเป็นยังไงวะ
โคตรจะดาดปากตอนนี้เราต้องทำการซุ่มโป่งก่อน โดยการใช้แนวหินตรงนี้เป็นที่กำบัง
ได้เลย
ประตูทางซ้าย
ผมเห็นศัตรู
จัดการมัน สุดยอดครูยังยิงไม่โดนเลยเนี่ย นักเรียน ที่แขนนักเรียนนี่คืออะไร
ครับ ฮะ
แม่สกรีนให้ลายนี้เหรอ แม่สกรีนเสื้อให้เหรอนักเรียนสงสัยเราต้องฝึกในสนามรบที่แท้จริงนะ เราเป็นสไนเปอร์ที่ลุยเข้าไปฆ่าข้าศึก อย่างห้าวหาญ ใครยิงมาวะ
เอา
ใครมันยิงมาวะ มันอยู่ไหนกันวะ อย่าให้กูเห็นนะ ถ้าเห็นนี่สาบานว่าจะยิงให้ล่ม เอาละตายไปแล้วหนึ่ง ตายไปแล้วสอง
ตายทั้งคู่
ไอ้ขี้หมานี่มันยังไง เอาล่ะตอนนี้ ศัตรูยึดฐานที่มั่นของเราไว้ เราจะไปฆ่ามัน โดยที่มันอยู่บนยอดเขา เล็งไปข้างหน้าเขาไว้นักเรียน รับทราบ เครื่องบินศัตรูกำลังมา โอ้ชิต ศัตรูยิงเรานักเรียน หาที่หลบก่อน จะขึ้นไปข้างบน
ขายเต้าหู้มา
มันยิงไปแล้ว วิ่ง มีเท่าไหร่มึงวิ่งให้หมด เอาล่ะทีนี้ เราทำการยิงข้าศึกจากข้างล่าง มันขับรถถังขึ้นมา ใครสอนใครสายขับรถถังขึ้นเขา ยิงมัน นักเรียนไปขึ้นมาแล้ว พลทหารน็อตเล็งลงไปข้างล่าง เดี๋ยว มันจะวิ่งหนีไปไหนเนี่ย เอาละตอนนี้รถถังมันพังแล้ว โอ้ชิต เยี่ยม นักเรียนกระโดดลงไปเลยนักเรียน เป็นทหารต้องใจกล้า โอ้โห ของจริงว่ะข้างหน้ามีศัตรู ตายแล้ว รถถัง ไปตายซิมันบุกเข้ามาเยอะเหลือเกิน นักเรียนตายหรือยัง
ยังครับผม
มาเยอะเกินไปแล้ว เรากำลังชนะสงครามนักเรียน อดทนเอาไว้ ยิงมันให้โดน ยิงให้โดนอย่างนี้
เราจะต้องชนะให้ได
เราจะต้องชนะ
้
ศพกูล่วงลงมาข้างล่าง
Yes
โอ้โห เอาล่ะพลทหารน็อต
ครับ
ตอนนี้นายได้ผ่านหลักสูตรการเป็นนักแม่นปืนแล้วยินดีด้วย
นี่ผมแม่นแล้วหรอครับผม
แม่นแล้ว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 เป็นภาษาอีสานไปแล้ว